สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราว ขอบคุณแม่เอาบางปะโอนกรุบกรุบคเนียเด้อ วันนี้แซบนำบุญกฐินมาฝากนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกฐินสามัคคีในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมของแซบ มีแต่ความสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนค่ะ การทำบุญกฐินในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นบุญกฐินสามัคคี ที่จัดขึ้นระหว่างหมู่สิบแปด หมู่เก้า แล้วก็หมู่สิบห้านะคะ เพื่อนำไปทอดถวายให้กับวัดบ้านกระชายนะคะ ซึ่งกฐินในครั้งนี้นะคะ เริ่มวันที่เจ็ดนะคะ แห่วันที่เจ็ดแล้วก็ สมโภช พอวันที่แปดเราก็จะทอดกฐินกันเลยนะคะ วันที่แปดเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เราจะทำการทอด อ่าอ่า
อ้าวเชิญเชิญเชิญครับ ตอนนี้สนุกสนานต้อนเราของการกฐินสามัคคีวัดบ้านกระชายใหญ่บาทตอนนี้ก็
เริ่มเริ่มเริ่ม
ดารามันปั๊บให้ปั๊บคุณเด้อเอออืมอสม น้ำตนะต้องเอาให้คุณ
หน้านางรำดาราน้องรำ
นี่ละ ให้เวลาประมาณสามสิบกว่านาทีนะ นี่ไอ้กุ้มค่าน้ำปลากระจอ เออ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  บาทสนุกสนานได้บาทประมาณสามสิบนาทีบาท
ร้อน แดดร้อน แดดร้อน รถลูกรถ ข้างหลัง ข้างหลัง ครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาตรงนู้น อย่าดื้อนะ วันนี้เขาทำบุญเห็นไหมเขา <laughs>
บ้านเรา
อนุโมทนาสาธุนะคะ บุญใหญ่บุญกฐินค่ะ
แบบสบายสบายบ้านเราทำไปเรื่อยๆนี่แหละ
จ้า
บุญ มีแต่บุญทั้งนั้นแหละ
บุญบุญบุญค่ะ จ้าถ่ายรูปด้วยจ้า อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ สาวที่ไหนเนี่ยสวยจังเลย อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ อิ่มบุญกันทุกคนนะคะ ยาย ยาย ไปเลยค่ะ เฮ้อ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  เอา ถ่ายยายแล้ว ถ่ายวิดีโอ
โอวิชิจับ
มาถ่ายทำไม เว้ยทำไมกี่เรื่องถ่ายถ่าย มาเด้อ เข้าในศาลาอุโบสถแล้วนะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ อ่าตอนนี้ก็ ยังแห่สัมภาระของกองกฐิน โม อาโจรัง โม อา
กำลังแต่งองค์กฐินอยู่นะคะ เขินจะได้
ฮัลโหล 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 ฟังได้ที่ฮัลโหล
ไปบ้านไปบ้านเลยนี่
ว่า ว่าก็คือตอนนี้ว่า
ฮะ
ก็ขอกราบสวัสดี
ถ่ายวิดีโอ
แต่บองโอนทั้งสามหมู่บ้านบัด ก็ได้ ตั้งขบวนแห่ องค์กฐินโน
เอาทุกคน
ณ วัดบ้านกระชาย บัดนี้ก็